Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ.
ก่อนอื่นก็ขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อกัลยาโณ ท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์ คงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ก็ขอขอบพระคุณที่ให้โอกาส ได้มาพบปะกับญาติโยม ที่รับชมอยู่ทางบ้าน แล้วก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอโอกาส และก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่รับชมอยู่ทางบ้าน หวังว่าคงจะได้ยินเสียงก้องไปนะ ก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมที่ได้สนใจที่จะสดับตับฟัง มีส่วนร่วมทั้งที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศ ก็สามารถที่จะร่วมรับรู้รับฟังเป็นส่วนร่วม เป็นได้ร่วมกิจกรรม ถือว่าในยุคสมัยที่ใช้เทคโนโลยี เราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ น้อมไปเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ ถึงใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ความเห็น แต่เราก็เอาประโยชน์จากมันให้ได้ ก็จะ ขอโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ก็เป็นโอกาสที่จะได้มาฝึกหัดที่จะให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ในยุคสมัยของสังคมทุกวันนี้เป็นถือว่า เป็น อะไรที่เหมือนกับ กระแสน้ำที่มันเชี่ยว เพราะว่าเป็นสังคมของโซเชียล โลกโซเชียล การดำรงชีวิตของเราก็ต้อง ใช้สติปัญญาอย่างมาก เพราะว่าทำอย่างไรจะอยู่ในสังคมโดยที่ไม่ถูกเชี่ยว ไม่ถูกกระแสสังคมพาไป เพราะว่าถ้าเรามองจากคนข้างๆ เขาทำอย่างไรแล้วก็ทำไปตามเขาก็ถือว่าเป็นการทำไปตามกระแสสังคม ก็ไม่มีหลักใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง หมั่นเป็นผู้ สดับตับฟังใน ธรรมะคำสั่งสอนหลังจากครูบาอาจารย์ จากตำรับตำราแล้วก็ให้เป็นผู้ได้ยินได้ฟังได้ศึกษามา ทำให้ใจเรามีหลัก ทำให้เราอยู่ ในสังคมโดยที่ไม่ถูก ครอบงำอาจจะ เราก็ เหมือนกับ เรามีเชือกเส้นหนึ่งที่คอยถือไว้ถึงกระแสน้ำมันจะ พัดไปทางซ้ายแล้วก็ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เชือกก็ตึง พัดไปทางขวาแล้วก็ไปด้วย หน่อยหนึ่งเชือกก็ตึง แล้วก็ทำให้ เชือกนั้นมันสั้นลงสั้นลงสั้นเข้าสั้นเข้าจนถึง มีหลักที่มั่นคง ก็ เราจึงจะปลอดภัยจาก กระแสของโลกธรรม เพราะ มัน เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ได้สดับรับฟังจากครูบาอาจารย์ท่านผู้ที่ได้ ประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมดาแล้ว พระธรรมคำสั่งสอนต่างๆก็มีในหนังสือ มีในพระไตรปิฎกมี ในตำรับตำราเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกับใน แผนที่ของสมมติว่าเป็นแผนที่ของประเทศ เต็มไปด้วยข้อมูลเส้นทางต่างๆแต่ที่จริงแล้วก็ มีจุดหมายเดียวกันแต่เพียงแต่แผนที่นั้นเหมาะสำหรับ บุคคลทั่วไปที่อยู่ทุกที่ เราจึงต้องศึกษาจากจุดที่เราอยู่ไปหาจุดหมายปลายทางเท่านั้น แต่ละคนก็มีเส้นทางของตัวเองที่เหมาะสม ที่เป็นเส้นทางที่ ใกล้ที่สุดลัดที่สุด เพราะฉะนั้นจึงแต่ละยุคแต่ละสมัยเราก็จะมีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะ ทำไมเสียงกล้อง ก็ แต่ละยุคแต่ละสมัยก็ต้องมีครูบาอาจารย์ ท่านถือว่าท่านเป็นสักขีพยาน เป็นประจักษ์พยานผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติแล้วเห็น ผลของการปฏิบัติแล้วนำมา อธิบายนำมา สื่อสารให้คนในแต่ละยุคได้เข้าใจง่าย เพราะว่าภาษาในภาษาดั้งเดิม เป็นอะไรที่เข้าใจได้ยากละเอียดอ่อน ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติแล้วก็ นำมา อธิบายเปรียบเทียบให้เราได้ฟังได้ เราก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมี พยานบุคคลหรือเป็นครูบาอาจารย์ อย่างเช่นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาประมาณนี้ แต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมี ทำให้ เราทั้งหลายได้ เข้าถึงได้ง่าย เราก็ศึกษาตามแนวทางของครูบาอาจารย์ที่เรารู้จัก ก็เป็นทางลัด โดยที่ไม่ต้อง ไปศึกษาทั้งหมด แผนที่ทั้งหมดเราก็อาจจะไม่ต้องศึกษา เราก็ต้องไปเส้นตรงของเรา ก็จะได้ เห็นผล เห็น อรรถเห็นธรรมได้ เพราะว่าการศึกษาบางทีเราก็ศึกษาอ่านตำรับตำรามา ก็เหมือนกับ เราอ่านนิยาย อาจจะไม่เชื่อ อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะมีคน อื่นแต่งขึ้นมา แล้วก็ศึกษาไว้ แต่เมื่อใดที่เรายังไม่ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติก็จะรู้สึกอย่างนั้น ก็จะยังไม่เชื่อก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อใดที่เราได้ลงมือประพฤติปฏิบัติลอง ได้นั่งสมาธิดูเห็นความสงบ เห็นอาการของจิต เท่านั้นแหละ เราก็จะเริ่มเชื่อมั่น ใน หลักธรรมคำสั่งสอนว่า เป็นได้จริง มีพระอริยะเจ้าจริง ผู้บรรลุธรรมมีจริง เพราะว่า เราได้ลองปฏิบัติดูมันก็เห็นผลขนาดเราปฏิบัตินิดนึง ก็เห็นนิดนึง ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใดที่ปฏิบัติธรรมแล้วเห็นความสงบ เท่ากับ ช้างพับหูงูแลบลิ้น จะมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ เราได้ยินทีแรกแล้วก็ว่า ทำไมมันนิดเดียวเอง จะมีอานิสงส์ใหญ่ได้อย่างไร แต่ความเป็นจริงแล้ว มันมีความหมายของมันก็คือ เปรียบเสมือนกับ คนที่จะหา ว่าจะล่าสัตว์ ก็ได้ข่าวว่ามีสัตว์อยู่ในป่าโน่น ก็ มีกวางอยู่ แต่เราก็ต้องการอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าได้ยินแต่เขาว่ามา ตราบใดที่เรายังไม่ได้ไปถึงป่านั้นจริงๆเราก็ได้แค่คาดเดา แล้วก็ยังไม่เชื่อ เมื่อเราได้ไปถึงป่านั้นจริงๆไปเดินดูจริงๆเริ่มได้เห็นรอยเท้า เริ่มได้เห็น ร่องรอยมูลสัตว์ แล้วก็ ที่ดีก็คือได้เห็นแค่หลังวับๆแล้วก็วิ่งเข้าป่าหายไปนี่เราก็จะมั่นใจแหละ ขณะที่เราได้เห็นนิดเดียวเท่านั้นแหละ ความมั่นใจของเราก็มาเต็ม อันนี้ก็เหมือนกันการปฏิบัติ ธรรมก็เหมือนกัน ถ้าผู้ใดได้สัมผัส ความสงบสัมผัสสมาธิ สัมผัสอาการทางจิตพวกนี้จะสามารถที่จะ เชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนมีกำลังใจมีปิติที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ทำให้สามารถที่จะเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนความคิดบางท่านบางองค์บวชเป็นพระ ก็ไม่คิดจะอยู่นานก็ อยู่ไปก็ปฏิบัติ ไปตามครูบาอาจารย์ไปก็คิดว่าจะสึก แต่เมื่อใดที่ ท่านไม่ละความเพียรท่านก็ทำไปปรากฏว่า ท่านได้เห็นความสงบ เห็นอาการของปิติ ก็กลายเป็นว่าท่านไม่อยากสึกแล้วก็อยู่มาจนเป็นครูบาอาจารย์จนถึงทุกวันนี้ก็มี นี่คืออานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องลองดู อย่าให้เสียโอกาส แต่ใดที่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ท่านยังเป็น ประจักษ์พยานให้เราคอยชี้แนะอยู่ เราก็พยายามที่จะสดับตับฟังว่า องค์นั้นให้อุบายอย่างนี้องค์นี้ให้อุบายอย่างนั้น แต่ละท่านแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็อุปนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เราก็เอาเฉพาะที่เราถือว่าถูกจริตกับเรา นั่นเป็นหนทางที่ลัดที่สุด ครับ ใน การ ดำรงชีวิต ของฆราวาสญาติโยม อาจจะ มีอุปสรรคบ้าง ก็ไม่เหมือนกับชาววัดที่ ออกจากบ้านมาเพื่อจะ คนที่บวชเป็นพระก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าในสภาพแวดล้อม ที่มันเอื้ออำนวย พระก็เหมือนกับ แนวหน้าเหมือนกับทหารที่อยู่ชายแดน กำลังต่อสู้ เป็นผู้ที่ต้องเอาใจใส่ในการต่อสู้ไม่มีเวลามาหาเสบียงอาหารก็ อาศัยญาติโยมก็เหมือนกับแนวหลังส่ง เสบียงให้เพื่อให้ที่จะต่อสู้ให้ ได้ชัยชนะ ถ้ามีชัยชนะก็ แนวหน้าก็ปลอดภัยแนวหลังก็ปลอดภัยถือว่าได้ประโยชน์ ร่วมกัน ก็ เปรียบเหมือนอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าแนวหน้าล้ม พ่ายแพ้ ก็แนวหลังก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็มันจึงมี หน้าที่ของฝ่ายฆราวาสหน้าที่ของฝ่ายพระสงฆ์ก็ได้อยู่ร่วมกัน พึ่งพาอาศัยกัน ในการ ใช้ชีวิตของฆราวาสเราก็ อย่าได้ประมาทให้ตั้งสติให้ดี มันพิจารณามัน เรียกว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรให้พยายามที่จะ พิจารณาย้อนหลังดูว่าที่เราเป็นมาแล้ว เป็นอย่างไรที่เราเป็นอยู่นี้เป็นอย่างไร และอนาคตเรามีจุดมุ่งหมายอย่างไร แล้วก็ ให้มันพิจารณาอยู่เนืองๆเนืองๆให้ พิจารณาอยู่เรื่อย เพราะว่า ชีวิตของเรามันก็ไม่ได้มากนัก ก็อยู่กัน ก็อย่างมากก็ ประมาณ100 ปี ถ้าเกินนั้นไปก็ ปฏิบัติไม่ได้แล้ว ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องพิจารณาว่า ในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นี้ ไม่ใช่เวลาที่เราจะมา เสวยความสุขอะไรหรอก เหมือนกับ เรากำลังทำงาน เพราะว่า ถ้าจะเสวยความสุขจริงๆมันก็มีนู่นสวรรค์นู่น ที่ จะมีความสุขจริงๆนะ แต่ถ้ายังอยู่ที่ โลกมนุษย์ยังเป็นมนุษย์อยู่ เราก็เหมือนกับเรากำลังทำงานเหมือนกับ เรากำลังเดินทางในเส้นทางที่เราเดินนั้นไม่ได้ปลอดภัย แต่มีจุดมุ่งหมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาท เพราะว่าถ้าถึงจุดมุ่งหมายแล้วถึงจะได้พักผ่อน แต่ไม่ใช่ตอนที่เราเดินทางนี่เราจะพักผ่อนไปด้วยนี่ก็ เป็นเรื่องที่อันตราย ก็เป็นได้แต่อาจจะหาอะไรมาผ่อนคลาย ไม่ให้มันง่วงไม่ให้มันเครียดในตอนทำงานนี่ครับ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน การเป็นอยู่เราก็ ไม่ได้สบายนัก ร่างกายของเราก็มีแต่ทุกข์ มีแต่ เราก็ต้อง คอยทำความสะอาด คอยดูแลสารพัด ก็ไม่ใช่ที่จะมาเสวยความสุขเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมุ่งไปที่ว่า สาระ กุศล ผลบุญหรืออะไรที่เรา สามารถที่จะนำไปสู่ข้างหน้าได้ เราก็พยายามที่จะตักตวงให้ได้มากที่สุดตามกำลังของเรา เพราะว่าถ้าประมาท อาจจะไม่มีโอกาส มาทำงานที่นี่อีก อาจจะตกต่ำไปเลยแล้วก็ไม่มีโอกาสได้แก้มือก็อาจจะเป็นได้ เพราะฉะนั้นจึงอย่าได้ประมาท เพราะชีวิตของเราก็ จะเปรียบเทียบก็มันแสนจะสั้น100 ปี แต่ถ้าไปอยู่บนสวรรค์ก็อาจจะใช้เวลา500 ปีเป็นอย่างต่ำก็แล้วแต่ชั้นก็เป็น หมื่นหมื่นปีก็มี แล้วก็มีความสุขที่ ไม่มีอะไรไม่มีการ อาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรก็ไม่มีเรื่องวุ่นวายประเภทนี้นั่นคือความสุขจริงๆถ้าคนคิดจะหาความสุข แต่ใน พระอริยเจ้าท่านมองเห็นก็สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้มันก็ ล้วนแต่จะต้องกลับมาเหมือนเดิมถ้าหมดบุญ เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่า เกิดมาชาติไหนก็เป็นทุกข์ ก็มาอยู่เดิมๆเดิมๆนี่แหละท่านจึง ไม่ปรารถนาที่จะ มาเกิดแม้กระทั่ง สวรรค์ ชั้นใดๆท่านก็ไม่ปรารถนา เพราะว่าท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันก็วนๆเวียนๆอยู่เหมือนเดิมๆนี่แหละ แต่ คนเราก็ยังไม่เห็น ยังไม่เข้าใจก็ยังพอใจที่จะหาความสุข จึงต้อง ท่านจึงต้องสอนให้เราได้เข้าใจ อริยสัจถ้าเห็นอริยสัจ อริยสัจสี่ถ้าเห็นจริงๆแล้วก็ เรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเรื่อง สวรรค์เรื่องอะไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ เรื่องเด็กๆไปแล้วคือไม่เป็นสิ่งที่ปรารถนา เพราะว่า ตราบใดที่ยังมี ธาตุขันธ์อยู่ ยังรับรู้ถึงสุขทุกข์อยู่ ถ้าไม่ทุกข์ ถ้าไม่สัมผัส ทุกข์มันก็จะไม่รู้ว่าสุขเป็นอย่างไร มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ท่านจึงไม่เอาทั้งสองเป็นอิสระ เป็นอิสระไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์ นั่นก็ เพราะว่า ความสุขกับความทุกข์นี่มันเป็นอะไรที่ หลายๆคนยังไม่เข้าใจก็คิดว่าจะหาให้มันได้เยอะๆจะหาความสุขให้มันได้เยอะๆนะความทุกข์ก็จะไม่เอาแต่ในทาง ความเป็นจริงแล้วก็คือมันยังอาศัยกันอยู่ ถ้าเรายัง ไม่รู้จัก ความทุกข์เราก็ไม่รู้จักความสุขหรอก ถ้านั่งอยู่ในที่เดียวกันในอุณหภูมิเดียวกัน คนหนึ่ง ผ่านความทุกข์มาแล้วก็จะรู้สึกว่ามีความสุขมาก อีกคนหนึ่งอาจจะ มีความสุขเพลิดเพลินมาก็ มาอยู่ในจุดเดียวกันก็อาจจะมีความทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างมันก็จะอาศัยกันอยู่ แต่ใน ความ ไม่เสมอภาคก็จะมี เพราะว่าถ้าเรามีความสุขมากๆความเพลิดเพลินมากๆเวลามันก็จะมีสั้นนิดเดียว แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามีความทุกข์ ช่วงเวลานั้นจะยาวนานมัน ไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นเราจึงขาดทุนถ้าใครจะมาหาความสุขนี่จะขาดทุนมาก ถ้าผู้ใดที่เห็นสภาวะอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจเป็นกลางๆไม่เสวยส่วนทั้งสอง ปล่อยให้เป็นอิสระ อะไรที่เกิดขึ้นก็เพียงแต่เห็นอยู่ว่ามันเป็น ไม่ใช่เราไม่ยึดเอา ไม่ยึดถือก็จะเป็นเหมือนกับเราอยู่ในโลกนี้เป็นโลกของสมมุติ ครับ ยกตัวอย่างเหมือนกับ สมมติว่า เรามีรถอยู่คันหนึ่ง ถ้าเราถือว่าเป็นรถของเรา เราก็ จะรักมากหวงมากนะ มีอะไรมากระทบหน่อยก็โอ้ทุกข์หลายกลัวรถของเราจะพัง นั่นคือการยึดมั่น แต่ถ้าอีกคันหนึ่งเป็นรถที่ยืมเข้ามาแล้วไม่ใช่รถของเราก็ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง ถ้าเราอยู่ในโลกนี้เราก็ ถ้าเรายึดมั่นว่าเป็นตัวตนของเราเนี่ยก็จะทุกข์ มีใครมาทำให้เรา ทำไมทำกับเราอย่างนี้อะไรก็จะทุกข์ แต่ถ้าเห็นว่าทุกอย่างมันก็เป็นแค่สมมุติ ร่างกายเราก็เหมือนของยืมเดี๋ยวไม่นานมันก็จะไปตามทางของมันแหละ ช่วงเวลาชั่วคราวเท่านั้นเราก็ถือเอาประโยชน์จากมัน ทำอะไรที่มันทำให้ใจเราดีใจเราเป็นกุศลก็ทำไป ก็เห็นว่าอีกสักหน่อยมันก็ไม่ได้ใช้มันก็ประมาณนี้ จิตใจเราก็จะสบายก็จะ ไม่มีทุกข์มาก ก็ศึกษา พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจน ถ้ามีโอกาสก็ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จนให้โลกธรรมทั้งหลายไม่สามารถครอบงำได้ ก็ อยู่ในโลกโดยที่เห็นทุกอย่าง เข้าใจทุกอย่าง แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้เรามีความทุกข์ได้เพราะว่าเราเข้าใจหมดแล้ว ก็คงเป็นเช่นนั้น นะก็ คงจะ สมควรแก่เวลาก็ ขอให้ ทุกคนที่รับ ชมอยู่นี่ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงก็มี ความ สุขความเจริญในธรรม ทุกคน
Handa Mayaṃ ovādakāthāya sīlaṃ yācāma
สาธุ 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 อนุโมทามิ